มาจ้า EP 3 เอ้ย EP 4 จ้า ตอนฉันมาเที่ยวทะเล นี่ได้แล้ว ลงมาเลยจ้า มาเล่นได้เลย ก่อนจะเล่นค่ะพี่ ไม่ต้องปรุง ไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว เล่นเลย เดี๋ยวก่อน ก่อนจะลงเอาห่วงยาง ห่วงยาง ไม่ใช่ห่วงยาง จะไปเรียนหรือไงเอากระเป๋าอะ ตรงนี้ ไปเลยมา รีบเดิน รีบเดิน ไปไปไป ไปเล่นอยู่ตรงนั้นน่ะ จะยืนมองเหรอ โอเค ยืนมองก็ยืนอยู่ตรงนี้ ไปลองไปเล่นตรงนั้น อ้าว น้ำเย็นดีนะ เล่นรอตรงนี้ก็แล้วกันนะ อย่าพาน้องไปไหนก็แล้วกัน มาชวนพ่อไปนั่งกินข้าวก่อน เฮ้ย เดอะแฟลชนั่งรอ อุ้ย ทำอะไรเขาตกนะ พังหมดเลย ร่ม นั่งตรงนี้เลย อี้ดูพ่อดิ ทำเล่นเขาเล่น เล่นกัน ตอนนี้กี่โมงแล้ว ใกล้จะ 7 โมงแล้วเหรอ โอ้โห เราไปที่เล็กๆ ได้ไหม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แล้วทำไมเราไม่ลอยอ่ะ แล้วทำไมพ่อลอย ไม่เป็นไร โอ้ย ที่เราเป็นสัตว์เลย น้ำเย็นดีนะ ก็มีสไลเดอร์ ชิงช้ากัน ชิงช้ากัน เล่นชิงช้ากันพี่ แขวนยากนะ โอ้โห พี่ แกว่งเร็วเกินนะ มีชิงช้าให้สนุกสนุกด้วย จริงนะสิ นี่สนุกจริงนะพี่ มันก็สนุก แต่ที่พี่ไม่ชอบก็คือมันช้า พี่แกว่งได้เหมือนหนูไหมล่ะ โอ้โห จะปลิวไปดาวอังคารแล้วนะ พี่น้องทำได้ไงอ่ะ ก็แกว่งเร็วๆ ดิ นี่ไง มันก็ช้ากว่าพี่เหมือนเดิม พอหนูชี้ขาพี่ก็จะชี้ตามอ่ะ ไม่อยากเล่นแล้ว เอาเถอะ เอาพี่ยังไม่ลงอีกเหรอ สนุกขนาดนั้นเลยเหรอพี่ พี่จะลงยังไงเล่า ลงมาได้แล้ว มาแล้ว มาแล้ว ไปกัน คนเยอะมากเลยเนาะ ใช่ ใช่ ทำไมเขาเป็นอย่างนี้กัน นี่ครับ กลับบ้านกันเถอะครับ โอเค เดี๋ยวกลับบ้าน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกัน EP หน้านะ เอ้ย ไม่ใช่ เจอกันตอนหน้านะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจต่อๆ ไปนะ